ไปนั่งอยู่บนรถ
น่ากลัวมากเลยนะน่ากลัวมากแล้วคนอยู่ในรถหรือเปล่ามีคน
อยู่ฮะอยู่ลงไม่ทัน
โอ้โหเละตุ้มเป๊ะ
หวาดเสียวมากเลยอะนั่งอยู่ในรถนะ
เละตุ้มเป๊ะเลย
เคยขี่จักรยาน
อะไรนะเกี่ยวข้องด้วยก็คือคนนี้เป็นหัวหน้าภารโรง นะ
ดูแล
คือ
ทั้งหมด
คุณอัครเรศเนี่ยแกดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าติดต่อกับลูกค้า เขาเรียกว่าอมตะ Facility Service คืออีก็ดูแลสารพัดอย่างที่เกี่ยวกับโรงงานอันนี้ นี่เขาก็เป็นเจ้าถิ่น รู้เรื่องภายในรู้เรื่องอะไรต่ออะไรนี่ทำมานี่เขาเป็น banker เก่านะ ผู้จัดการแบงก์สาขาพัทยาใช่ไหม แล้วก็ตอนหลังรู้สึกไม่ค่อยชอบแบงก์ชอบอมตะมากกว่า ก็เลยเปลี่ยนวิก
แบงค์อะไรแบงค์อะไร
เทพมาตั้ง20-30 ปีก็เลยมาอยู่เปลี่ยนวิกมาอยู่ที่อมตะคนตอนไหนตอนนี้แหละ
ทีวีก็รออยู่แล้วเราจะได้กินข้าวไม่ต้อง
อ๋อโอเค ได้ ก็
เชิญ
เอาไหม
เชิญครับ
ครับพวกเราก็มาที่บริษัท Nation Group นะครับเพื่อจะขอเป็นกำลังใจ ให้ทางคณะผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ของ Nation นั้นสามารถที่จะบริหารเรื่องข่าว เรื่องของความคิดเห็นอย่างเป็นอิสระในสังคมไทยครับ